สวัสดีครับผมไฟเกมเมอร์ทีวีพบกับผม
ไม่ต้องพูดค่อยตัดต่อ โอ้ โอ้ เออ
วันนี้ผมตัดต่อครับ สู่มาสู่
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยสุด มังกรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย อ้าวไม่ใช่อีก ตรงนี้ไหม อ้าว อืม อืม ชึบ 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 ชึบชึบ อ๋อ อืม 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 ไม่มีอะไรจะพูดเลย
ลืมไป
ไม่รู้จะพูดอะไร
วันนี้ ก็ ขอโทษนะครับที่เจอกันนานครับ วันนี้ก็ผมไม่มีอารมณ์แคสเกม
อืม อืม อืม
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ
อืม
ไปดูคลิปตลกอันหนึ่ง มันทำให้ผมฮามาก มันทำให้ผมตลกมากครับ ซึ่งมันเป็นคลิปที่ผมชอบมาก โอเค โอเค มาแล้ว ตัดต่อแป๊บ
อ้า เหมือนสร้างบ้านเค้ก
สาวน้อยดินระเบิด
อืมอืม
สาวน้อยดินระเบิด
มันจะเหมือนให้ไหมนี่ แล้วก็มี โอ้ทำอะไรไปแล้ว สีแดง สีแดง อันแรงฤทธิ์
ปึ๊บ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 
อันนี้
ปึ๊บ
ชุบ
สร้างมังกรเอาแต่หัว
จึ๊บ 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 อืม อืม เสร็จละเค้ก จะสวยหรือเปล่าว่า ไม่ได้มีฝีมือดูมังกรดิ โอ้โห โอ้โห ต่างกับหัว นี่เค้กครับ นี่ครับ เค้กเม้นหนึ่งครับ ถ้าอยากให้ผมชนะ คอมเมนต์เลข1ถ้าเกิดอยากให้แฟรงเกมเมอร์ ชนะ กดเลข2เม้นใต้คลิปเลยครับ เม้นเลยครับใต้คลิป
ใช่ ตอนนี้ตาผมเขียวไปหมดแล้ว
นะครับ เม้นนะครับใต้คลิป เดี๋ยวผมบอกมันมีอะไรมั่งนะ
ใช่
อันนี้มันเป็นมังกรนุ่นเค้ก อันนี้ก็ หมี อันนี้ไก่ อันนี้หมา หมู ปลา โดเรมอน ควาย no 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 ตึ๊ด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 
มันเหมือนอะไรมากกว่าเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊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 ด
มันเหมือนเป็ดสีแดงอ่ะ
ไม่ ทำอย่างนี้กูสัตว์ช่วยเลยนี่
มันเหมือนเป็ดสีแดง
ตึ๊ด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 
จ้างฟันหน่อย จ้างฟันหน่อย
ตึ๊ด
ฟัน
โอ้ย
ฟัน
มาสวยเนี่ย
ฟันนี่ก็ฟันหลอซะอีก
ฟันดำด้วย
เออกับผมน่าตลก
ฟันผุ
ผมน่าตลกมากเลย
ฟันตุ
โอ้โห ตลกมาก
ฟันผุ มังกรเขาไม่ชอบแปรงฟัน สงสัยเขาเกลียดการแปรงฟันมาก
โอ้โห
ช่วย
ถ้าของผมน่าตลกก็คอมเมนต์ว่าน่าตลกนะ ของผมน่าตลกมาก ขอบอกไว้เลย
เสร็จยัง
น่าจะเสร็จนะ เอาเข้าไปคอ ดูดีมากขึ้นนะเนี่ย พอ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วนะ
นี่ครับ ชอบเค้กกด1ครับ ชอบมังกรกด2ครับ ไม่ได้กดเม้นชอบเค้กเม้น1ครับ ชอบมังกรเม้น2ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีครับ